สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้ใส่น้ำสะอาดลงไปในหม้อค่ะ อย่าลืมจุดแก๊สด้วยนะคะ สำหรับขั้นตอนต่อมานะคะ ก็ให้ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนให้เกลือละลายเข้ากับน้ำค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเกลือละลายแล้วก็เอาหม้อมาพักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะก็คือการล้างไข่เป็ดค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้นำไข่เป็ดทั้งหมดมาใส่ลงในขวดโหลค่ะ จากนั้นเทน้ำเกลือลงไปค่ะ ให้ท่วมไข่เป็ด หลังจากนั้นให้ใส่ถุงพลาสติกลงไปค่ะ หลังจากนั้นปิดฝาและทิ้งไว้ 2-3 สัปดาห์ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างภาพไข่เค็มจากอินเทอร์เน็ตค่ะ เนื่องจากเราไม่ได้ถ่ายตัวอย่างไว้ ขออภัยด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าเมื่อผ่านไป 2 สัปดาห์นั้น ไข่ก็ยังแดงอยู่ค่ะ เรามาดูศาสตร์พระราชาที่เกี่ยวข้องกับการทำไข่เค็มดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือการศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบค่ะ ต่อมาคือการทำตามลำดับขั้นตอนค่ะ และสุดท้ายค่ะก็คือการประหยัดเรียบง่าย แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์สูงสุดค่ะ สำหรับต้นทุนที่ใช้ในการทำไข่เค็มทั้งหมดนะคะ ก็จะมีไข่เป็ดค่ะ ประมาณ 10 ฟอง ราคาประมาณ 60 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเกลือทะเลด้วยค่ะ ก็คือเกลือทะเลทุกบ้านก็น่าจะมีอยู่แล้ว เลยทำให้ประหยัดต้นทุนไปด้วยค่ะ และสุดท้ายก็เป็นน้ำค่ะ ก็คือน้ำจะเป็นน้ำเปล่าหรือน้ำประปาก็ได้ หาได้ตามบ้านเลยค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ